สวัสดีครับเคนครับ
สวัสดีค่ะแพลวค่ะ
ใช่ครับเราเพิ่งแต่งงานกัน หลังจากที่เราแต่งงานกันเราก็มี plan ที่จะขยับขยายครอบครัวให้ใหญ่ขึ้น ก็น้องแพรวเขาอยากจะมีน้องนะครับ ทีนี้ก็เลยอยากจะให้คุณพ่อกับคุณแม่ครับเข้ามาอยู่ด้วยเพื่อช่วยเลี้ยงดูหลานๆด้วยครับ
แพลวก็หาเล็บที่ชอบนะคะทำการบ้านมาเยอะมากจะมาเจอบริษัท Pichayamongkol ค่ะ ก็คือประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้ามาปรึกษาเลยค่ะ
ใช่ครับด้วยความที่เป็นบ้านหลังแรกของเราเราจึงยังไม่ได้มีความรู้มากเท่าไหร่แต่ทางทีมงานก็น่ารักมากๆเลยนะครับทางทีมงานก็ให้คำปรึกษากับเราตั้งแต่เรื่องของการออกแบบของบ้านการเรื่องของวัสดุต่างๆนะครับผมทำให้ผมอะครับเบาใจมากขึ้นเยอะเลย
ก็หลังจากที่ปรึกษาขั้นตอนต่างๆจบนะคะ แพลวก็ได้ให้โจทย์กับทีมออกแบบไป ตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่าค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เป็นบ้านหลังแรกด้วยความต้องการเราก็เยอะมาก แต่เราก็อยากให้เป็นบ้านในฝันค่ะ
โดยโจทย์ที่เราให้กับทางทีมออกแบบไปนั้นก็คือบ้านสไตล์ Modern Tropical ครับ โดยมี theme concept ก็คือใจกลางของบ้านคือศูนย์รวมของครอบครัวครับ
ซึ่งแบบที่ดีไซน์ออกมาก็ถือว่าตอบโจทย์เรามากๆเลยค่ะ เพราะว่าวางแบบแปลนอาคารเป็นรูปตัว C โอบล้อมด้วยสระว่ายน้ำรอบๆ ทำให้บริเวณทุกพื้นที่ของบ้านสามารถมองมายังใจกลางบ้านได้ค่ะ ซึ่งเหมาะกับครอบครัวเรามากๆเลยค่ะ
และที่ผมประทับใจไปมากกว่านั้นก็คือทางทีมงานนะครับเขาใส่ใจถึงความเป็นอยู่จริงๆ ไม่ใช่แค่ดีไซน์นะครับ โดยที่เขาให้น้ำอะครับอยู่ใจกลางของบ้าน และก็เชื่อมต่อกับพื้นที่สีเขียว เพื่อให้อากาศนะครับรู้สึกเย็นสบาย
แพลวถือว่าบ้านเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคู่ของเราเลยค่ะ ตั้งแต่เข้ามาอยู่ก็รู้สึกว่าเหมือนฝันเป็นจริงเลยค่ะ แพลวรู้สึกคิดไม่ผิดเลยค่ะ ที่สร้างบ้านกับบริษัท Pichayamongkol
ผมต้องขอขอบคุณบริษัท Pichayamongkol และทีมงานทุกคนนะครับ ที่ทำให้จุดเริ่มต้นของครอบครัวของเราสมบูรณ์แบบครับ